อยากให้ 30, 000, 000สามหมื่นพรรษาต้องจมในมหาเบจินรุก 30, สามหมื่นพรรษาใครละ่ะแล้วว่าในบัญญัติรายในหลักคำสอนก็มีชัมภูกะหลวงพ่อชัมภูกะเคียงดาพระแค่นั้นเองดาพระอรลันหัททำกิริยาไม่ดีกับพระอรลันหันดึงพาาจิตใจจีวรดึงพาาจีวรอ,ออกจากกร่างพระอรลันหันแล้วก็ ด่าพระรหันให้ไปกินขี้กับหมาเห็นไหมละ่ะมิบากรรมนั้นทำให้ชัมพูกะหลวงพ่อชัมพูกะทำเพียนอยู่สามหมื่นปีต้องจมในมหาวิจินรุขนกขณะกลับใจได้นะโมโหดีน่าจะได้ดีไอ,ไอจีบอนนี้น่าจะเป็นของข้าพเจ้าถ้าไอพระเปรตพระผีตัวนี้มันไม่มานี่พระจีบอนนี้เป็นของกูแน่นอน เจตีกันก็ดีนะจงเขาก็ดีนะอ๋อหลวงพ่อชัมพูกาท่านพระอาจารย์รูปนี้ท่านเป็นเออท่านไม่มีจีเออเจ้าจีวอท่านเก่าค้าคร่าขาดใช้จวนว่าปะไม่มีที่จะป่าแล้วนี่นี่พระไตรจีวอนี้คิดว่าจะถวายหลวงพ่อชัมพูกาพวกผมนี่ขอถวายท่านพระอาจารย์รูปนี้ก่อนนะเลยบผมจะทอให้ใหม่ตัดเย็บให้ใหม่ดีกว่านี้ ลวงพ่อจำปุกานี้แค้นเลยนะโอ้ยผ้าจีวรนี้กูน่าจะได้ใส่น่าจะเป็นของกูเป็นพ่อมึงนี่แม่เลยใจเอาเลยแต่เ็าไม่กล้าพูดอืมเลยคลองผ้าใหม่ปุ๊บปั๊บเอาผ้าจีวรตัวนั้นออกลวงพ่อจำปุกาอนี้โอ้ยหงุดหงิดนะไปก่อนแล้วเดินเข้าไปวัดก่อนแล้วของผ้าของอะไรก็มุทนาสาธุกการทีละน้อยครับะท่านก็เดินเข้าวัด หลวงปอจำปูกาเห็นหน้าเท่านั้นแล้วเค้นเลยนะก็ชากจีวรอ,ออกจากกายของพระอรหันต์รูปนั้นผักพระอารหันต์ลงไปเกียกที่ฝุ่นโน่นเห็นไหมละ่ะเอาแล้วนะว่าพระอย่างมึงนี่ไม่สมควรผ้าใส่เสื้อผ้าน่าจะเปื่อยกายมาเห็นไหมละ่ะอีกเลือกกวอยู่กับฝุ่นปุ่นตลบเลยนะ ทั้งขี้ไก่ขี้เลยอย่างนี้นั่นน่ะเขาใจอย่างชี้หน้าด่ายิบน้ำหน้าอย่างมึงเนี่ยไม่สมไม่สมควรใส่เสื้อผ้าสมควรใสเปลือกกายไปกินขี้กับหมานั่นไปเห็นไหมล่ะโมโหทีพระอรหันต์อีกตหากปุ๊บับแล้วขึ้นกับเข้ากุฏิเลยพระอรหันต์นี่นะท่านก็มีฤทธิ์มีเดชนี่ท่านก็สลัดผ้าออกโอ้ปัดผ้าออกจาก ขี้เป๊ะขี้งี้ยนก็คลองพระจีวรใหม่เลยนะปุ๊บปั๊บเลยนะเหาะขึ้นสู่หน้าอากาศชัมโบก้าเธอผิดแล้วโทษมหันต์แล้วนี่ดูของจริงชัมปูก้าหลวงพ่อชัมปุก้านี่เขาสุดเลยล่ะนั้นตาล่วงร้องไห้โอ้ยผิดแล้วผิดแล้วพ่อนมือเจ้าก็เจ้าก็เจ้าก้อพา่านก็อยู่บนหน้าผากาศนู่นเห็นไหมล่ะนั่นแหละว่าทําไมหลวงปู่จึงอยากเป็นพลังหัน ถ้าเราสามารถเป็นพระอรหันได้เราจะปกป้องพระพุทธศาสนา,าด้วยชีวิตาศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองและมั่น,นคงที่สุดเพราะฤทธิเดชของอรหันประมาณไม่ได้ถูกต้องอยู่อรหันจะอยู่ตามกรรมก็ตามแต่ยุคกึ่งคุธการนี้ย่อมที่จะทําอะไรให้กับาศาสนาได้มากที่สุดหลวงปู่คิดอย่างนี้นั้นแล้วจึงเพียน พยายามตั้งใจที่อัรหัตผลเป็นเป้าหมายนี่ขอรู่หลังเข้าใจนะโอ้ยพระจําุูกะนี่ก็สํานึกผิดดีไม่ทําชั่วอีกเลยตั้งใจทํากุญงามความดีตั้งแต่นั้นจนสามหมื่นปีสามหมื่นพรรษาเราคิดดูนะเริ่มต้นไม่มีอะไรก็ทานหมด นี่เก็บไว้ละมีแล้วก็ทานคนยากคนจนทานหมูทานพวกทานไปหมดสามหมื 30, ่นปีเวลาตายไปแล้วมหาอเวจีนรกยังเปิดรับชัมภูกาเห็นไหมละ่ะพี่นาดูที่แล้วพระทุกวันนี้กี่พุทธันดอนละที่จะลงมหาเวจีนรกนั่นตัวยังไม่ใช่พระก็อวดอ้างตัวเองว่าเป็นพระเป็นสัมมา โอ้นี่มันคนละโลกคนละจัก,กรวาลเลยเนะนี่เราจริงปรารธนาต้องการเป็นพระหันกับเรื่องนี้แหละถ้าเราสามารถเป็นพระหันได้จะทำให้ศาสนาจะรุ่งเรืองและมั่นคงสว่างสวยัยสักพักหนึ่งก็ยังดีจนชีวิตเราสิ้นหมดอายุแขของเรานั่นแหลเราคิดว่าจะดีนะเราเพียรพยามอย่างนี้เพราะอเห็นพระอภีเต็มดวงเต็สงสาร เหน็นพระทีลานุเีแล้วชั้นผู้ใหญ่ไปเล่นบ้องไฟเล่นหุน่นไปกราบพระยาณนาะไปกราบฤาษีมันก็เทื่อนใจเราน่นน่ะมีหน้าฝูงหงษ์ทองห้องร้อมยี่กามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปต่อไปอย่างนั้นเลยนี่ในเรื่องของเรื่องมันในจิติฐานจิตตลอดอรหัตผลเป็นที่หมายถ้าถึงจุดบ้นปลายสุดท้ายนั้นถึงที่หมายปลายทางที่เราปรารถนาไวา้เราจะสละชีวิตเพื่อปกป้อง พุทธศาสนาคือธรรมคือวิน,นันเราเิของเราไป้นะมีความ,มจริงเราเป็นอย่างนั้นพอเราเห็นพ่อเรามีความทุกข์ทุกข์เพราะว่าลูกเลว็วลูกอัปปีไม่ลูกไม่ดีแล้วก็โน่นถึงพ่อเราโน่นพ่อสอนดีแต่ลูกไม่ดีมีพวกเราที่เป็นลูกดีทั้งพระเทนเอนชีปัะจุกามีก็ไม่มากรวมตัวกันดีไหมล่ะ หีก่อที่จะมาอยู่งี้ไม่ลรอพาะทะเลาะกันเดี๋ยวก็พทะเลาะกับโยมโยมทะเลาะกับพระอย่าว่าแทบทุกวันเลยนะทุกวันก็พักได้นะเดี๋ยวก็พระมีเมียเดี๋ยวก็พระเล่นหุ้นเดี๋ยวก็พระไปกราบพระยาหน้าเดี๋ยวก็พระไปกราบฤาษีเดี๋ยวก็พระอาบน้ำมนต์เดี๋ยวก็พระเครื่องรางของขังรุ่นนั้นรุ่นนี้เออโอ้ใลเพระที่ทำ ไหนลจะที่ว่าศาสนาจเจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงหลวงพุทก็จะถามพ่อแม่ครูอาจารย์นี่เรื่องของเรื่องนั้นไหนละเจริญแบบไหนล่ะ,ออะเออเจริญแบบไหนล่ะไหนบอกว่าพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงจเจริญแบบไหนและมั่นคงแบบไหนต่างกาลฟากระบินเดี๋ยวนี้พุทธศาสนาที่เสื่อมที่สุดแหละไม่เทพจะไม่เหลือเชื้อแห่งลักธรรมหลักวินัยเอาลองกอาเพามารวมกันที่หลายแสนรูปนี่ มีสักกี่รูปที่จะทรงทาทรงวินัยนี่มีสักกี่รูปที่จะยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องผู้เป็นพ่อคือพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มีไหมล่ะเห็นแต่เลอะเทอะนู่นไปกราบพูดผีปีศาจเป็นอาจารย์นู่นไปกราบพญานาคเป็นอาจารย์นู่นมีกี่วันมานี้ก็เห็นไหมล่ะสร้างพญานาคใหญ่ที่สุดในโลกรัตนานิมนตนพระเทลานุถีละท่านผู้ใหญ่เกจีอาจารย์มาปลุกจิเห็นไหมล่ะ ต่อไปจะเป็นที่กราบที่ไหวของบาสุติกาขอพรกับพญานนะ้าเปรดผีไม่น่ะเพิกเฉยเหมือนที่ลูกก็พูดนี่จริงนะนั่นนะสำนักพูดก็เพิกเฉยพระเถระนุเถระท่านผู้ใหญ่ก็เพิกเฉยนี่เรื่องของเรื่องนั้น,นเหรานี่รลบนอกเวทีลบนอกสนามลบ มัได้อะไรขึ้นมาล่ะเขาว่าโยมเพราะว่ามันจะได้อะไรขึ้นมาพวกเรามันลบนอกเวทีโยมดีๆกลุ่มนั้นนะเขาพูดลบนอกสนามลบลบนอกเวทีชกนอกเวทีมันจะมีอะไรขึ้นมาเขาว่านี่แหละฝูงของทองรบยากาเขาว่าเห็นไหมละ่ะเขายังรู้ดีกว่าพวกโกนหัวนุ่งพวาเหลืองกลุ่มนั้นที่อ้างตัวเองว่าเป็นพิสูหรือเป็นพระ เป็นสาม,มัญน,นะนี่เรื่องของเรื่องมันไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องปฏิบัติในทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นะลูกนะปฏิบัติแค่นี้ก็ยังปฏิบัติไม่ได้นี่เพียงรั่วทําดีแค่นี้ก็ปฏิบัติไม่ได้ถ้า,ากรบพระเจ้าแล้วไม่เป็นนะลูกนะมองดูด้วยตาก็จะรู้เลยว่าใครเขารลกพระพุทธเจ้าพราะธรรมพระสงฆ์ส่วนมากเป็เดรัจฉนอกนิ้นอกลอยจีเขาไม่ได้ลรพระเจ้าเลยนะ เตะอักบพิยาสวดมนต์ไหว้พระเป็นเพียงนกแก้าเนกขุนทองให้คนเขาทราบมาศรัทธาว่านี่คือพระนี่คือสัมมาณะแค่นั้นเองแต่ใจเขาไม่มีพระไม่มีสัมมาณะในจิตในใจนั้นเลยไม่มีความารพบในพระพุทธเจ้าเลยถ้าเขารพพระเจ้าจะไม่เป็นอย่างนี้ทาอะไรขึ้นจะเห็นส่วนรวมเป็นใหญ่เห็นพ่อเป็นใหญ่คือพระเจ้าคือพระวินัยเป็นใหญ่จะไม่เป็นอย่างนี้ ที่พูดนี้หลวงปู่ไม่เคยเป็นเงแ่้วเล่สามๆอย่างนี้เป็ดผีไม่มีในใจหลวงปู่เลยนะตั้งแต่ก้าวแรกประชารีกโหย